ห้ามไปvery martตอนตีสาม โอ้ยเราตื่นมาทำไมเนี่ย ตื่นปุ๊บก็ปวดฉี่เลย ไปฉี่ก่อนดีกว่า มืดน่าวังเวง ฮะ ยังมีรถขับผ่านอีกเหรอ เออ ก็มีอยู่สองสามคันอะนะ เออ ไอ้ นายยังไม่นอนอีกเหรอ อ้าว ถามฉันแล้วนายไม่นอนล่ะ โอ้ ฉันหิวแล้วอ่ะ อยากไปvery martจังเลย โอ้ย ไม่ได้ใส่รองเท้า ไปเถอะ อุ้ย ตีสามแล้วเหรอเนี่ย มืดก็มืด ไฟเขายังเปิดอยู่อีกเหรอเนี่ย สวนสนุกนี้ยังเปิดอยู่ ขับไปจักรยาน โอเค จักรยานนี้แหละ โห มืดมาก ดูดิ ไหนดูร้านนี้สิ กะจะกินสักหน่อย อ้าว เขายังขายอยู่เหรอเนี่ย เอ๊ะ แต่ร้านปิด หืม แต่very martเขาน่าจะเปิดอยู่นะ เพราะเขาบอกว่า ทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาจะปิด อ๋อ นี่ไง เจอละ สวัสดีค่ะ จะรับอะไรดีคะคุณลูกค้าไปดูได้เลยค่ะ โอเคค่ะ โอ้ย เสียงไม่ค่อยมีเลย อะไรเนี่ย เอ่อ เอาอะไรดีนะ เอ้ย เอาข้าวกล่องดีกว่า แล้วก็ เอ่อ ซูชิดีไหม ไม่ค่อยอีกิน เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปต้มที่บ้านกินดีกว่า ซื้อไอติมไปอันนึง แล้วก็นม ไม่ ไม่เอาอ่ะ ช็อกโกแลตดีกว่านะ ไม่กิน ซื้อยาสีฟันไปดีกว่า ข้าวปั้นด้วย เออ หิวหิวอร่อยเนี่ย คิดตังค์หน่อยค่ะพี่ ค่ะ หนูจะเอาเป็นอันนี้หนึ่ง แล้วก็ข้าวกล่อง ก็แซนด์วิชค่ะ อืม แค่นี้ค่ะพี่ แล้วก็ทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ ฮะ แพงจังเลยอะ แล้วดูของที่น้องเลือกมาสิว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อ ค่ะพี่ ใส่ถุงให้ด้วยค่ะ ถุงหนึ่งบาทนะจ๊ะ ค่ะพี่ โอเค ขอบคุณค่ะพี่ โอ้ย บินกลับบ้านเลยดีกว่าไหมเนี่ย ไม่เอาอ่ะ แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปชาร์จแบตเครื่องบินก่อน ลืมซื้อนมเลย แล้วก็ปลาทูด้วย ไม่เป็นไรหรอก เอาคุณผู้หญิงเดินอยู่อีกแล้วเนี่ย เอ้ย กลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักหลับจักนอน ดูสิเนี่ย บ้านอื่นเงียบไปหมดแล้ว แต่ยังมีรถอยู่นะ โอ้ย เราต้องจอดแบบเป็นระเบียบ เออ จอดแบบนี้แหละ เท่าที่ได้ อืม มาแล้ว มาแล้ว อ้าว มีอะไรมากินมั่ง ไม่มีอ่ะ มีแต่ของฉันอ่ะ นมกับปลาทูอ่ะ ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้ซื้อมาให้แกอ่ะ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันซื้อพรุ่งนี้ให้ โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็จะซื้ออื่นๆด้วย โอเค เดี๋ยวฉันเอาของไปวางก่อน ฉันซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาด้วย เดี๋ยวฉันทำก่อน กินดีกว่า หิวหิว บะหมี่นี่มีของทุกอย่างเลยเนี่ย สาหร่ายก็มีหมูก็มี โอ้ ไข่ก็มีให้ด้วย น่ารักจังเลยพนักงานที่นี่ อร่อยก็อร่อย หอมก็หอม อืม ลืมซื้อนมมา นมที่นี่กินดีกว่า อ๋อ กินดีกว่า ไม่ได้กินนมมานานแล้ว หืม กินนมแล้วสดชื่นสบายใจจัง เธอสบายอยู่คนเดียว ฉันน่ะหิว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินปลาทูกับนมนะ กินข้าวกล่องก่อน อ๋อ ตอนแรก ฉันขอกินแซนด์วิชก่อน อุ๊ย แซนด์วิชก็อร่อย ข้าวปั้นก็อร่อย อืม อุ๊ย จุกท้องอ่ะ ดูทีวีดีกว่าไหม แก วันนี้แกต้องมานอนกับฉัน เข้าใจไหม โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันดูทีวีก่อน ฉันกำลังกินข้าวอิ่มๆ อะไรดูอันนี้ดีกว่ารายการนี้ ซีรีส์ โอ้โห เปิดมาเขาไลฟ์สดเหรอเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวปิดดีกว่า เป็นเรื่องผีอ่ะ เฮ้ย ฉันก็ไม่ ค่อยชอบดูเรื่องผีเท่าไหร่นะ แต่ฉันขอทำงานก่อน เมื่อ เมื่อห้าทุ่มที่ผ่านมาวันเนี้ย ฉันน่ะมัวแต่เล่นเกมไม่ได้ทำรายงานให้อาจารย์เลยเนี่ย เสียเวลา เยอะมาก ต้องรีบทำแล้ว ช่วงเช้า เออ ตื่นแล้ว แกไม่ได้นอนหลับเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันอาบน้ำแป๊บหนึ่ง ว้าย น้ำหนาวมาก เลย แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยวันนี้จะฝนจะตกอีกไหมเนี่ย เมื่อวานฝนตกหนาวมาก ต้องกินป๊อปคอร์นดูซีรีส์เลยเมื่อคืนเนี้ย อืม แต่ดีนะ ที่เมื่อคืนอ่ะฝนตกหกโมงถึงสองทุ่ม ไม่งั้นนะฉันหนาวตายแน่ๆ เลือกใส่ชุดก่อน ใส่ชุดอะไรดี ชุดสบายๆแล้วกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวฉันไปซื้อนมให้ แล้วปลาทูเดี๋ยวฉันไป ซื้อที่อื่นให้นะ ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงแล้วแหละ อืม อ่ะหิวก็หิวเลย ดูสิเนี่ย ฉันลืมผูกโบ อ๋อ อ๋อ โบอยู่นี่ไง โบมันหลวมนี่นะ มัดใหม่ โอเค ได้เลย วันนี้เดี๋ยวไปซื้อนม กับแซนด์วิชก่อน ตื่นเช้ามาขี้เกียจทำอาหารเลย แล้วร้านนี้ก็เปิดสิบโมง ตอนนี้มันเจ็ดโมงแล้วเนี่ย อ่า อะไรนะ เดี๋ยว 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 เขียนว่าอะไรอ่ะ เจ๊งแล้ว ฮะ เจ๊งแล้วทำไมร้านมัน หืม ทำไมร้านมันยังดูดีอยู่เลย ทำไมบอกว่าเจ๊งอะ เจ๊งตอนไหนอะ ถามป้าก่อน นี่ พี่คนสวย ป้านะป้าเหรอ ใช่ค่ะ เอออย่าเพิ่งนะขอไปคนก่อนนะรำคาญ คือหนูจะมีอะไรถามว่าอะไรล่ะ ทำไมร้านนู้นมันเจ๊งไวจังล่ะป้า อ้าว เจ๊งเป็นนานแล้ว เพิ่งเจ๊งอะไรเล่า เจ๊งไปสิบปีก่อนแล้ว เก้าสิบปีก่อนแล้วเหรอ อ๋อ ลืมไป เจ็ดปีที่แล้วที่เขาเจ๊งอ่ะ อ๋ออ๋อจ้ะ แล้วป้ารู้ได้ไงอ่ะ ก็เมื่อก่อนน่ะ ร้านเนี้ยขายไม่ดี แล้วสามปีผ่านไปอ่ะ แม่ค้าก็ตายแล้ว โดนรถชนหน้าร้านนี้เลย อ๋อจ้ะป้า แล้วของอะไรอ่ะที่เองซื้อไปอ่ะ เคยซื้อไหม อืม ไม่ ไม่ ไม่เคยค่ะ แล้วป้าล่ะจ๊ะ เคยเจอประสบการณ์อะไรหรือเปล่า ทุกทุกตีสามจะทุกหลายๆคนจะเห็นพนักงานขายของ แต่จริงๆแล้วเป็นร่างวิญญาณเขาเองแหละ <gasps> จริงเหรอป้า ใช่ เองอย่าเข้าใจผิด คนนั้นนั่นแหละผี <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะป้า <laughs> ฉันไปดูของที่บ้านฉันก่อนสิ โอ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ของฉัน ของฉัน ของฉันจะเป็นยังไงมั่งเนี่ย ของที่ยังไม่ได้กินอ่ะ ดูดิ ดูดิ ยาสีฟันมันสกปรก แล้วด้วยที่ฉันกินแหวะ อุ๊ย ท้องเสีย โอ๊ย โอ้ย กะจะซื้อนมกับแซนด์วิชซะหน่อย ปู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 ทำไมมันรัวขนาดนี้ ปูปูโอ้ย อีกแล้ว แตกเต็มส้วมหมดแล้วเนี่ย เฮฉีดก้นก่อน เออ เอาไป โอ้ย ทำไมฉันอึเสร็จแล้วมันปวดท้องขึ้นมาเนี่ย ปวดท้องหนักด้วย โอ้ย ไม่ฉันไม่น่าไปกินเลย ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันซื้อปลาทูกับนมที่ร้านอื่นให้รอแป๊บหนึ่ง ฉันขอกินยาธาตุก่อน ฉันปวดท้องมาก ได้เลย อ๋อ ยาธาตุอยู่ไหน ยาธาตุอยู่ไหน หืม อยู่นี่หรือเปล่า อ๋อ หายไปไหนแล้วเนี่ย ก็ได้จบไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย